อันนี้วายคือมันเป็น feel ผ้าขี้ริ้วแล้วนะ เฮ้ย Oh my gosh Hi สวัสดีครับทุกคน Welcome back to channel ของนัทอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะก็คิดว่าจะมาทำ vlog ให้ทุกคนดูเนาะก็จะเป็น vlog แบบไปเรื่อยไปเปื่อยคือพูดตามตรงเราก็ยังไม่ได้คิดชื่อเหมือนกันว่าเราจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาอยู่กับทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเรามีหลายอย่างต้องทำมากซึ่งช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะก็ได้กลับบ้านที่ภาคใต้เนาะแล้วก็ตอนนี้ธันวาแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่ที่ห้องของเราเรียบร้อยแล้วจ้าและมาพร้อมกับกองพัสดุกองโต <laughs> จะบอกว่าการแกะพัสดุเนี่ยเป็นอะไรที่นัทตื่นเต้นมากเพราะว่าเราจะได้เหมือนเป็นการลุ้นนะทุกคนว่าแบบเฮ้ยของข้างในคืออะไรแต่ว่าจริงๆก็คือรู้อยู่แล้วว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรแต่แค่เราแบบรู้สึกว่ามันเป็น feel กล่องสุ่มหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ก็ไปเรื่อยไปเปื่อยนะซึ่งอุปกรณ์ในการแกะของนัทก็คือมีดเล่มนี้เราจะมาเริ่มแกะจากกล่องเล็กไปกล่องใหญ่นะครับอันนี้เล็กที่สุด น่าจะเป็นเครื่องประดับนะก็จะเป็นพวกแหวนต่างๆที่แบบ10 บาทอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอย่างแรกที่สั่งมาก็คือเป็นพวกแหวนพวกต่างหูอะไรอย่างเงี้ยนะครับราคาถูกมากนะอันละ10 บาทอันนี้ก็20โอ้เลิศต่อไป อันนี้ดูเล็กละ นาฬิกานะจ๊ะโอเค นี่อันนี้กล่องเท่าเลย ก็จะแกะอันนี้ก่อนไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ โอ้ มีของแถมมาให้เป็นอันนี้ <laughs> อันนี้นะก็สั่งแว่นแบบว่าเอามาใส่เล่นๆไปก่อนนะครับทุกคนจริงๆที่สั่งอันนี้มาเพราะนัทคิดว่าน่าจะใส่แก้ขัดไปก่อนนะครับเพราะว่าแว่นอันหลักของนัทก็คือหักไปเรียบร้อยแล้วนัทก็ไปที่ร้านซ่อมอะไรเรียบร้อยแล้วแต่เขาบอกว่าอาจจะต้องซื้อใหม่หมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เลยแบบอ่ะ 5,000 6,000 เราก็ไม่แน่ใจแล้วตอนนี้เพราะว่าสายตาเราก็เยอะเนาะก็เลยสั่งอันนี้มาก่อนนะครับเลนส์หนาอยู่นะ Oh my gosh เอ๊ะมันได้ไหมนะ ต่อไปก็คือกล่องนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิตามินที่เราสั่งมาก็สั่งเป็นวิตามินซีของ DHC มานะครับ60 เม็ดเอ้ยไม่ใช่60 เม็ดสิ120 เม็ดแต่ว่ากินได้60 วันไปอย่างรวดเร็วก็คือต่อไปอันนี้เลยจ้ะ มาจากเขาค้อทะเลภู ชาดา สั่งเป็นยาสระผมไปนะจ๊ะสั่งยาสระผมของเขาค้อทะเลภูแบรนด์นี้ใช้ดีนะทุกคนก็คือนะใช้สูตรมะกรูดของเขาอยู่มันก็โอเคนะนัทก็เลยซื้อมาเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรอัญชันก็จะลองดูว่าจะช่วยผมหนาขึ้นหรือเปล่าเพราะเขาเคลมมาว่าผมดูหนาขึ้นดกดำเงางามเอากล่องอันนี้เลยละกัน จ้าดา ก็สั่งเป็นน้ำตบ CA ขวดใหม่นะครับ อันนี้จะขึ้นเป็นขวดที่ 2 แล้ว เพราะว่าขวดเก่าเราใกล้จะหมดแล้ว เราก็เลยสั่งมาตุนก่อน ยังมีกล่องเล็กเหลืออยู่นิดนึง อันนี้มาจากคอนวีนะครับ ก็สั่งเป็นบาโดมากิ Sleeping Mask นะครับ สูตร Whitening สีเหลืองอันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลิปบำรุงของ Medicure นะครับ สูตรสีฟ้าใช้ดีมาก อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ก็คือเราซื้อมาเป็นของขวัญนะครับ น่ารักนะ เป็นแก้วน้ำ อุ้ย คือมันได้อยู่นะ ต่อไป อุ้ย อันนี้รู้เลยว่าคืออะไร ชั้นวางของแกะเลยดีไหมอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแกะแล้วเนี่ย คือเราจะต้องรีบประกอบเลย เพราะไม่อย่างนั้นห้องมันจะรก เอาไงดี ก็จะมาดูว่าเราจะได้สีดำหรือเปล่านะครับ เพราะว่านักสั่งสีดำไป โอเค สีดำ ต่อไปอันนี้ใหญ่มากเลยอะไรวะ คือจำได้ว่าสั่งมาแขวนเสื้อไป อ่ะ 5 แพ็คหรือเปล่าไม่แน่ใจ 2 3 4 5 ใช่ เราสั่งไป 5 แพ็ค ใน 1 แพ็คเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ 12 ชิ้นนะครับ ก็โอเคนะ โอเคทุกคนของก็ประมาณนี้นะครับ แต่ก็อาจจะมีบางอย่างที่แบบเขายังไม่ได้มาส่งนะครับทุกคนก็เลยไว้เปิดรอบต่อไปก็ได้ แต่สำหรับตอนนี้คืออาจจะต้องเคลียร์ห้องก่อน แล้วก็ต้องประกอบอันนี้พอมันได้สีด้านอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะเอา อีกอันหนึ่งมาต่อเลย มันก็ได้อยู่นะ Good morning ครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยเราจะต้องไปมหาลัยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัวหนีบผมอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ มื้อเช้าของเราก็จะเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะ อันนี้อร่อยมาก คือจริงๆมหาลัยนั้นก็เปิดเทอมไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีบางวิชาที่แบบอาจารย์เขายังไม่ได้มาสอนอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยถือว่าเป็นวันแรกที่เราจะได้ไปเรียนแบบ onsite หลังจากที่เราไปฝึกงานมา 6 เดือนนะครับทุกคน คือเวลาไปฝึกงานเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปฝึกงานที่เดียวกับเพื่อนเนาะ ก็อาจจะมีเพื่อนบางคนที่มาที่เดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะฝึกคนละที่กันเลยนะครับ ก็เลยแบบว่า ได้ไปเจอเพื่อนวันแรก วันนี้อาจจะ ไปเรียนวันแรกก็อาจจะแบบไปเร็วๆนิดนึงแล้วกันหลอกให้อาจารย์ตายใจ หลังจากนั้นก็สายเหมือนเดิม <laughs> มันหวานอันนี้ทุกคนคือน้ำตาลน้อยนะ น้ำตาลแค่ 9 กรัม โซเดียม 10 กรัม และเมคอัพของเราวันนี้ก็จะเป็นเมคอัพโทนชมพูนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะแต่งกับเครื่องสำอางถูกและดีก็คือ ODBO นั่นเองจ้ะ อร่อย ปกติแล้วนะครับเราก็จะเดินทางไปมหาลัยด้วย Airport Rail Link เนาะก็จากสถานีหัวหมากไปมักกะสันแล้วก็จะเดินต่อไประยะทางระหว่างมักกะสันไปมอเนี่ยมันก็แบบโลนึงไหมเราก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เดินแรกๆก็อาจจะไม่ชินนะ แต่ว่าเหมือนนัดอาจจะชินแล้วหรือเปล่าก็เลยคิดว่าไม่ได้ไกลขนาดนั้น ทุกคนวันนี้มีหลายอย่างให้ทำมากเลยนะครับ แต่ว่าเริ่มแรกเลยก่อนที่เราจะไปทำอะไรหลายอย่างเนี่ย เราจะต้องมาแต่งหน้าก่อน เพราะเรารู้สึกว่าเราจะต้อง boost energy ตอนเช้าของวันนี้นะครับ วันนี้จะใช้รองพื้นของ L'Oreal นะครับ ฝาแดง คือมันเป็นเนื้อที่เกลี่ยง่ายมาก มันสามารถใช้มือเกลี่ยได้เลย แต่ว่าเราจะใช้พัฟนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะเร็วกว่า วันนี้ก็จะแต่งเบาๆ ชิลๆ สบายๆ เนาะ แต่งเป็น feel แบบว่าอยู่ห้องไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ คือจริงๆวันนี้เรามีหลายอย่างให้ทำมากก็คือ เราจะต้องเก็บของไปเชียงใหม่ clean ห้องทำความสะอาดห้องต่างๆ ไหนจะแบบเคลียร์ตู้เสื้อผ้าอีกก็คือ เยอะมาก นี่ก็เลยจะต้องรีบแต่งหน้านะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แต่งเยอะทุกคนแค่แบบทารองพื้นแล้วก็กลบใต้ตานิดนึงอะไรเงี้ย ทาลิปแล้วก็เสร็จเลย เมื่อเช้าวันนี้กินโยเกิร์ตดัชชี่แล้วก็จะกินกับข้าวโอ๊ตอันนี้ ขนมโอ๊ต choco นะคะเป็นข้าวโอ๊ตนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นรสช็อกโกแลตอร่อยมากอันนี้ หรือว่าอาจจะกินเป็น feel แบบว่าอย่างนี้ก็ได้ อร่อยดีนะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะมาเปิดตู้กัน ทุกคน ตู้ฉันรกมาก ทุกคนด้วยความที่ไม้แขวนเสื้อมันไม่พอใช่ปะเราก็เลยจำเป็นจะต้องเอาเสื้อผ้าของเราเนี่ยยัดใส่เข้าไปในนี้นะครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นคือนัดลืมว่าเสื้อแต่ละตัวอยู่ที่ไหน ก็คือเหมือนเราเก็บใส่ปุ๊บเราก็ลืมไปเลยว่าแบบเอ้ยเรามีตัวนี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยนัดก็เลยไปซื้อไม้แขวนเสื้อมาแล้ว อันนี้คือจะเป็นแบบไม้แขวนธรรมดาเลยทุกคนจะเป็นสีขาวนะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการกับตู้เสื้อผ้าก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมา fitting ชุดกันว่าแบบเอ้ยเราจะเอาชุดไหนไปเชียงใหม่ดี ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใส่อาจจะพับเก็บ ไม่แขวน โอเค อันนี้ล่ะ โอ้ยตายละ คือฉันมีเสื้อแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ คือมันเป็น feel ผ้าขี้ริ้วแล้วนะ ทุกคน ฉันว่าฉันใส่ไม่ได้แล้ว ฉันจะเอาตัวนี้ไปเป็นแบบว่าชุดนอนหรือว่าผ้าขี้ริ้ว อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ โอเคนะ อันนี้คือใส่ไปเชียงใหม่ด้วย แต่ก็ อาจจะไม่ได้ใส่เร็วๆนี้ อันนี้วายแล้วคือฉันเอาชุดนักศึกษาฉันมาพับทิ้งไว้ แต่คือ มันเหลืองกันแดดมากทุกคน เราก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ใส่ละมั้ง มันเหลืองมากเลยอ่ะ มันดูใส่ต่อไม่ได้แล้วอ่ะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่นัทจะเอาไปแขวนนะครับนะก็จัดได้ประมาณนี้ แล้วเราก็เคลียร์ตรงรกๆตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังเหลือแต่โซนตรงนี้แล้วก็เอาเสื้อไปแขวน แล้วนัทก็อาจจะจัดตรงนี้ใหม่หมดเลยนะ เพราะว่าตรงนี้มันวางแบบสเปซสปามาก ก็คือวางไม่ได้มีการเรียงหมวดหมู่อะไรกันเลย นัทจะมีเสื้อเชิ้ตเยอะนะ เพราะว่านัทรู้สึกว่านัทชอบใส่เชิ้ตมากกว่าเสื้อยืด อีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าเวลาเราใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยมันดูดีกว่านะครับ ก็เลยซื้อเสื้อเชิ้ตมาเยอะเลย แต่ว่าบางตัวก็อาจจะใส่ไม่ได้อะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นกางเกงที่เราจะใส่ไปนะครับ คือเพิ่งสังเกตว่าตัวเองเนี่ยมีของ Uniqlo เยอะมาก ซึ่งมันเป็นกางเกงที่แบบสามารถใช้ได้จริงทุกคน แล้วมันใช้ได้หลายงานมากเลยอะเหมือนกับกางเกงตัวนี้ก็คือเราซื้อมาตั้งแต่ตอนเราอยู่ปี1หรือว่าแบบตอนอยู่ม.6 อะไรเงี้ย แล้วซึ่งนัดลองมาใส่ตอนอยู่ปี2ปี3มันใส่ไม่ได้แล้ว <laughs> มันใส่ไม่ได้แล้วจริงๆ เราก็เลยอ่ะ ไม่เป็นไร ก็ถือว่าท้าทายเราอีกก็คือให้เราน้ำหนักลงไปเท่าเดิม คืออาจจะต้องเอาบางตัวออกนะครับ เพราะว่าตู้มันแน่น เอาอันนี้ออกแล้วกัน อันนี้เอาออกแล้วกัน ชาดา อันนี้คือเสร็จแล้วนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงละกัน แต่คือมันอาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อเชิ้ตแขนสั้น แล้วก็อันนี้จะเริ่มเป็นเชิ้ตแขนยาว มาถึงตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแบบเสื้อหนาๆอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นเสื้อผ้าที่เราไม่ค่อยได้ใส่ ก็จะรวมๆไว้ในนั้น ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ได้มาจากตลาดพันทิปเมื่อวานนะครับ อันนี้เราก็ไปซักมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาเลือกกันว่าเราจะเอาชุดไหนไปเชียงใหม่ ก็ให้ดูตัวแรกก่อน อันนี้จะเป็นเสื้อแขนกุดนะครับ อันนี้คือ no brand นะ นัทก็จะซื้อมาสำหรับใส่แล้วก็เอาเชิ้ตมาคลุมเนาะ ก็จะเป็นสไตล์ที่นัทชอบมากก็คือจะมีเสื้อตัวข้างในแล้วก็เชิ้ตคลุม หรือว่าไม่ก็เสื้อแขนยาวอะไรต่างๆ ส่วนอันนี้จะเป็นเสื้อโปโลนะครับ ก็ซื้อมา2ตัว150ก็ซื้อมาคู่กับตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินสีกรมนะชอบสีกรมมากทุกคนเราก็เลยซื้อมา2ตัว150ตัวสุดท้ายที่ได้มาก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตอันนี้นะครับ จะเป็น oversize หน่อยเพราะว่านะก็จะซื้อมาใส่คลุมเนาะ คิดว่าจะเอาตัวนี้ไปเชียงใหม่นะ เพราะเรารู้สึกว่ามันน่าจะ match กับสถานที่เที่ยวเนาะ โอเคเราจะมาเริ่มจัดกระเป๋าแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่นัทคิดว่านัทจะเอาไปเชียงใหม่ด้วย ก็ไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่านัทไปแค่3วัน เราก็ไปรถตู้แค่2คันเนาะ เราก็เลยคิดว่าอาจจะต้องเอากระเป๋าไปแค่คนละ1ใบเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะได้วางของได้ จริงๆมันก็คิดเยอะอยู่นะทุกคนว่าแบบเฮ้ยเราจะเอาตัวไหนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยไหนๆเราก็ไปเชียงใหม่แล้วอะเราก็อยากจะไปถ่ายรูปไปคาเฟ่หรือว่าแบบอยากจะแต่งตัวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็ไม่ได้นะครับ เราก็เลยจะต้องเอาไปแค่ที่จำเป็นเท่านั้น แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกชุดนอนของนัทเอง แล้วก็จะพยายามใส่เข้าไปให้ได้